เขาบอกว่า
ไม่ใช่
เสียงดนตรีนี่ไม่มีชนชาติ
ไม่มีชนชาติ
ใช่ฮะ
ไม่มีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ใช่
คนที่มีดนตรีในหัวใจเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีศิลปะ
แม่ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องคนไทยแล้วก็พี่น้องต่างชาติที่ชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมอีสานค่ะ
โอ้
พี่บอย
ถ้าสเปคอื่นไหม
ที่หนูขอเสียงคนที่อยากมีผัวใหม่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูสนับสนุน
ทำไมฮะ
มันหมายถึงว่า
มันหมายถึงความสุขของทุกคนในค่ำคืนนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ำคืนนี้นี่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะผ่านไปเป็นอีกวันใหม่
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ว่าเราจะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับผม
ได้ตั้งใจมาเที่ยวหลายคนมาให้กำลังใจเราลืมมันทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไร
เนี่ย
อ่า
ก็ตามแต่ ถ้าหนูเชื่อว่ามันปัญหาชีวิตทุกคนมันมีอ่ะ
มันมีเบิร์ครับมันมีเบิร์
มันมีเออ
มันต้องมีช่วงเวลาที่มันเข้าข้าง
แต่ว่าบางทีมันมันต้องลืมไปบ้างลืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่
ใช่ ลอง
อะไรอ่ะ
ก็แค่นั้นเอง
อะไร
งานผมจะอธิบายทุกคน
เออ เออว่าดู
เลิกงานไปตีสองตีสามตีสี่ตีห้า หัวก็เลยก็พร้อมกัน
เออ
หัวก็หันหลังไถ่หน้ามาอาบสกิดแล้วก็สกิดอีกแต่ว่าเก็ต นี่เรามาอยู่นี่
อันถ้าเรามือสู้ประสงค์ไหนยังอยู่คือเขาเลย
เอาแล้วผู้เมียเห็นหยังสนะ
นอนด้วยกันนะเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัว
เขาก็อาบเขาก็อาบเลยเนาะ จะไม่อาบให้นะ
ตีสามตีสี่สิบห้า ลุกขึ้นมาสู่กันนี่กับบ่อยนี่ ที่ลีขอร้อง
แล้วนี่คุณหนึ่งอยู่นี่
ไม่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 มากที่อยากรู้
ไปใส่ไหน นะครับผม
ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามนะคะขอเสียงแฟนคลับแอนออดีหน่อยได้ไหมคะ
อ่าฮะ เอาขึ้นนะครับเอาขึ้นนะ
แฟนคลับน้องบอยมีไหมครับ โอ้ยสะออนน้องบอยเนี่ยมือนี้
ข้างบนนี่คือแฟนคลับใครคะ
ขอเสียงนะครับรถถังจิตเมืองนนท์หน่อยเร็ว
แอน
ในวันนี้ที่มาเนี่ย
คนไม่ไหล
ไม่มีแค่แฟนคลับเอบีนะ
ครับผม
แฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยก็มาเยอะ
ใช่ โอ้ แม่แพ้พ่อกับแม่เลย
ขอบคุณที่รักและก็สนับสนุน ตัวน้อยๆของเรานะคะช่วยกันพัฒนา
ครับผม
อยากเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะ
ขอดูท่าเต้นน้องเพชรน้องพลอยหน่อยได้ไหม
แล้วก็ มา
ไหนลองดูจะเต้นได้ไหมลูกเต้นขนาดนั้น
ท่าเต้นลูกสาว
ไม่ใช่ เวลาเขาดีใจเขาจะ
โอ้ย
คุณเป็นคุณเป็นอะไรก่อนไม่ได้สอน
ลูกคบมือพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่คบมือลูก
อ่ะ
ไม่เห็นคือกันแค่
ก็งงเหมือนกันว่าไปเห็นมาจากไหนถึงทำได้
โอ๊ย